มดเก่าอ่ะ มดอ่ะ
มดกัดแล้ว
ไหน ไหนไหน เร็ว
เอ๊ะ ไม่ทำงี้
มดเป็นแล้ว
ไม่ฆ่าสัตว์ลูก อย่า อย่าไปทำมันดิ พี่คุณ
มดอ่ะ
เออ เป่ามันไป เป่า ฟู่ เป่าให้ลูก ให้มันปลิวไปเลย
ที่
เป่าเลย เป่าแรงๆ
ไหนไปไหนวะ
นั่นไงมันปลิวไปแล้ว
ไปไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน อย่าไป ฆ่ามันนะลูก
ไปไปไหนอ่ะ
ปลิวไปแล้ว
ไปไหน
ปลิวไปไกลๆเลยอะ ไปไหนไม่รู้